ปูม้าราคาตกต่ำสุดในรอบ สิบ ปี รายได้หายเกินครึ่ง ชาวประมงเดือดร้อนหนัก จะเป็นที่จังหวัดไหนกันนั้น ตามเบลล่ามีเรื่องเล่าไปเลยค่ะ วันนี้เบลล่ามีเรื่องเล่าลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสตูล พบชาวบ้านนำเรือออกกู้ลอบปูม้า ซึ่งถือเป็นวิถีชาวประมงของชาวบ้านในพื้นที่ โดยในทะเลจะมีเรือประมงพื้นบ้านที่ออกไปวางลอบปูม้ามากกว่าร้อยลำ ปรากฏว่าขณะที่ชาวประมงอวนปูม้าและลอบปูม้ากำลังได้รับผลกระทบจากปูม้าราคาตกต่ำ ส่วนกระแสกับค่าครองชีพที่สูงขึ้น โดยปูใหญ่ราคากิโลกรัมละ สามร้อย บาท ปัจจุบันเหลือเพียง สองร้อยห้าสิบ บาท ปูกลางกิโลกรัมละ สองร้อยสามสิบ บาท ลดเหลือเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท และปูเล็กกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เหลือเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ปรับลงกิโลกรัมละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท ส่วนกระแสกับน้ำมันที่สูงขึ้น และค่าครองชีพที่ปรับสูงขึ้นตลอดเวลา เราไปฟังความรู้สึกของชาวประมงในพื้นที่กันค่ะ
ปูม้าราคาไม่ค่อยดีครับตอนนี้ตกต่ำกว่าทุกปีโลกิโลละเป็นร้อยครับตกตกต่ำเยอะปีนี้ครับจะตกกว่าปีก่อนๆไปวันละประมาณสี่ห้าร้อยถึงพันบาทครับ
จากที่เมื่อก่อนได้รายได้เป็นกอบเป็นกำ
ครับผม
ตอนนี้คือขาดไป
อืมครึ่งต่อครึ่งเลยครับ
ครึ่งต่อครึ่งเลย
ครับผม
เดือดร้อนกันหมด
เออเดือดร้อนกันหมดประมงชายฝั่งเรือเล็ก
ราคาปูม้าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตกต่ำมากเลยครับ
ตกต่ำมากเลย
ใช่ครับ
ตกต่ำนี้คือราคาแตกต่างจากที่เป็นมาประมาณเท่าไหร่ต่อกิโล
ห้าถึงหกสิบบาทครับปีที่แล้ว ถ้าถ้าถ้าเป็นไปได้ขอให้ต้นทุนในการทำมาหากินต้นทุนที่ออกไปลดลงบ้างก็ดีครับ
โอ้โห เบลล่าเห็นใจแล้วก็เข้าใจชาวประมงมากๆเลยนะคะ ยังไงเบลล่าก็ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เบลล่าเป็นกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆค่ะ ในครั้งต่อไปเบลล่าจะพาทุกคนไปที่ไหนของมุมประเทศ อย่าลืมกดติดตาม TV5HD ONLINE ไว้นะคะ